เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม BBQ GAMER อีกครั้งนะครับ หลังจากที่มีทั้งภาพหลุดแล้วก็คลิปหลุดอะไรต่างๆ มาเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับโปเกมอนตัวนี้นั่นก็คือ Delphox หรือว่า มาโฮคซี นะครับ ในวันนี้ทางเกมเขาก็ได้เปิดคลิปตัวอย่างใหม่อย่างเป็นทางการของโปเกมอนตัวนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เราก็มานับรอเวลาถอยหลังกันได้เลยนะครับ เหลือเวลาอีกแค่ประมาณ สอง วันเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะออกมาให้ทุกคนได้จับจองได้ซื้อมาเล่นกันแล้วนะครับผม ก่อนหน้านี้ที่ผมได้ข่าวมานะครับโปเกมอนตัวนี้เนี่ยมันจะประกาศออกมาว่าเขาจะขายในราคา แปดพัน เหรียญนะครับ แต่ข่าวล่าสุดตอนนี้รู้สึกว่าราคามันจะเปลี่ยนแล้วนะครับ กลายเป็น หมื่น เหรียญหรือไม่ก็ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เพชรนั่นเองนะครับผม อยู่ที่ว่าใครจะสะดวกซื้อแบบไหนนะสำหรับ Delphox หรือว่า มาโฮคซี เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสาย Attacker นะครับ มีเวทมนต์เป็นเวทมนต์ไฟนะ ตัวนี้ก็จะเป็นจิ้งจอกไฟนะครับ จากที่ผมเห็น move ต่างๆของตัวนี้มาแล้วนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยออกมาแล้วเนี่ยน่าจะ โอ พี อย่างแน่นอนนะครับผม คือมันมี move ที่สร้าง ซี ซี ได้นะฮะ damage ก็ผมคิดว่าน่าจะแรงอยู่พอสมควรนะครับ ยังไงความสามารถของมันเนี่ยก็ต้องรอให้ตัวมันออกมาจริงๆนะครับ เราก็จะได้รู้กันว่ามันจะเก่งสักแค่ไหนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปตัวอย่างการเปิดตัวของตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ อ่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปตัวใหม่ที่เขาได้เปิดตัวออกมาในวันนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเอามายั่วๆให้ทุกคนแบบเกิดความอยากอ่ะ เกิดความอยากเล่นเร็วๆอ่ะ เมื่อไหร่ตัวนี้จะมา มาดิ มาดิ เดี๋ยวเราจะซื้อมาเล่นแล้วเนี่ย เงินตอนนี้ก็เหลือเฟือแล้วเนี่ย ซื้อมายังมีเหลือเก็บไว้ซื้อตัวอื่นอีกนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ความสามารถของ move หรือ skill ของ Delphox นะครับผม ผมได้ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ คร่าวๆก็สามารถไปดูที่ลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำลิงก์เอาไว้นะครับ สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยนะ เราจะได้เตรียมความพร้อมก่อนที่ตัวนี้จะเข้ามาจริงๆนะครับ จะได้รู้ความสามารถว่าแต่ละ move เนี่ยมันมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับผม เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกระทืบไลค์ให้แรงๆกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ครับ ครับ